เสด็จพ่อศรีวิเชียร ฮะ หลงเมียใหม่ลืมเมียเก่า ลืมแม้กระทั่งลูกตัวเองเลยเหรอพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ผู้ชายคนนั้น ท่านเป็นคนไปช่วยเขาเอาไว้ แทนที่เขาจะต้องขอบคุณท่าน แต่ท่านราชครูกลับไปไหว้เขา มันถูกตรงไหนเขาเป็นใครกันบอกเรามาเดี๋ยวนี้นะ
คนที่กระหม่อมฉันไปช่วยเอาไว้น่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลจากพระองค์เลยพระเจ้าค่ะเขาคือเสด็จพ่อของพระองค์ องค์จอมกษัตริย์ศรีวิเชียรพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อศรีวิเชียร ฮะ ทหารทุกคนยืนขึ้น
ขอหลุด
จัดแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
จับแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเฮ้ยยืนยืนมึงยืนเลยมึงยืนเลยมึงยืนให้ตรงเลยจับแถว
ถ้าหากว่าเราทำอะไร ให้ทุกคนทำตาม ทำไม่ทำตามมีโทษถึงประหารชีวิต
ทำตามฝ่าบาท
ใครเนี่ย
นี่นะเหรอ พระเอกศรราม
อ่า
เออ
ใครที่ไหนล่ะ
ว่าไง ฮะ
นี่เลยเหรอ ศรีวิเชียร ถวายบังคมพระยาค่ะ หลงเมียใหม่ลืมเมียเก่า ลืมแม้กระทั่งลูกตัวเองเลยเหรอพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
เมื่อสักครู่
ไป
อย่างแรง
ทำให้เหมือนด้วยนะทองคำ
เจ้าหน้าที่ดูด้วยครับคนร้องใหญ่แล้วครับ
เฮ้ย
เขาเล่น
เขาเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นอยู่
มันหวาดเสียวสิ
มึงนี่ยิ้มไม่ได้เลยนะ